สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยหนังเรื่อง Wrong Turn ภาค 2 เป็นเรื่องราวของรายการเรียลิตี้โชว์ที่พากันมาถ่ายทำในป่าลึก ซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยว่าในป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวมนุษย์กินคน ที่เมื่อใครได้พบกับพวกมันแล้ว ไม่เคยมีใครได้ออกไปอีกเลย ก่อนไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์และช่วยแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป มือถือ memory เต็ม คอมก็เหลือพื้นที่น้อย จะซื้อบริการคลาวด์ก็ราคาแรงสู้ไม่ไหว ขอแนะนำ terabox แอปพลิเคชันจัดเก็บข้อมูลฟรีถึง 1024 GB หมดปัญหาสำหรับคนชอบเก็บ ไม่ต้องกลัวเครื่องค้างพื้นที่เต็ม แถมยังได้ดูหนังฟรีครบทุกแนวกว่า100เรื่อง สายสปอยอย่างเราอย่ารอช้า แปะพิกัดให้ไปโหลดกันฟรีใต้คลิปนี้นะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยหนังเรื่อง Wrong Turn ภาค 2 กันได้เลยครับ คิมเบอรี่โทรไปวีนทอมมี่ผู้จัดการที่ไม่ให้เธอนั่ง first class มาทำงาน และยังต้องขับรถเข้ามาในป่าเพียงลำพัง เพื่อหาสถานที่ถ่ายรายการเรียลิตี้ภาคทดลอง เธอเจอกับทางแยกที่มีป้ายเก่าๆ เขียนกำกับไว้ว่า โรงงานกระดาษเก่า ผู้จัดการเลยบอกว่าน่าจะเป็นสถานที่ถ่ายทำรายการ และเธอรีบไปถึงให้เร็วที่สุด ซึ่งรายการนี้มีเงินรางวัลถึง 90,000 เหรียญ สัญญาณมือถือเริ่มขาดขาดหายหายจนเธอต้องวางสายผู้จัดการไป คิมเบอรี่ขับรถเข้าไปได้สักพักชายคนหนึ่งก็โผล่มาตัดหน้า จนรถของเธอพุ่งชนอย่างแรง เธอตกใจมากและค่อยๆหันไปมองที่กระจกหลัง พร้อมกับภาวนาขอให้เขาไม่เสียชีวิต เธอรีบลงไปดู ชายคนนั้นสำลักเลือดออกมา คิมเบอรี่จึงก้มไปใกล้ๆ ระหว่างที่เธอกำลังร้องไห้ด้วยความตกใจ ชายคนนั้นก็เข้าไปกัดปากเธอทันที เธอถูกกัดจนปากฉีกและพยายามวิ่งหนีไปที่รถ แต่ก็สายไปแล้ว ชายอีกคนโผล่มาจากป่าและใช้ขวานฟันร่างเธอจนขาดไป2ท่อน และช่วยกันลากชิ้นส่วนเธอกลับไป น่าแปลกใจอย่างมากที่ชายคนนั้นถูกรถชนอย่างจังจนร่างกายบิดเบี้ยว แต่ก็สามารถบิดกระดูกตัวเองให้กลับมาเข้าที่ได้เป็นปกติเดล เมอร์ฟี่ นาวิกโยธินเกษียณ พิธีกรรายการเรียลิตี้ Apocalypse ที่มีผู้เข้าแข่งขัน 6 คนมาทดสอบ และแข่งกันภายใน 5 วันเพื่อชิงเงินรางวัลถึง 100,000 เหรียญ คนแรกคือคิมเบอร์รี่ นักร้องชื่อดังจากฮอลลีวูด คนที่ 2 โจนซี่ นักกีฬาเอ็กซ์ตรีม คนที่ 3 เอเลน่า นักแบบสาวสุดสวย คนที่ 4 นีน่า นักวาดรูป คนที่ 5 เจค อดีตนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล คนที่ 6 แอมเบอร์ อดีตทหารที่เคยปฏิบัติหน้าที่ในอิรัก ทีมงานถ่ายทำและผู้เข้าแข่งขันมารวมตัวกันยังจุดนัดหมายเรียบร้อย เอ็มโปรดิวเซอร์รายการออกมาจากรถออกอากาศเพื่อทักทายและ brief ให้ทุกคนฟัง เขาให้ทุกคนพยายามเป็นคนสุดท้ายที่รอดจากหายนะนี้ไปให้ได้ จากนั้นโวโจและเพื่อนก็เดินเข้ามา เขาบอกกับเอ็มว่าติดเครื่องแอบฟังไว้ในป่าหมดแล้ว มีกล้องและไมค์32 ตัวพร้อมใช้งาน เมื่อรายงานเสร็จก็ขอตัวกลับไป เอ็มเข้ามาหามาร่าที่เป็นผู้ช่วยเขาถามหาคิมเบอร์รี่แต่เธอก็ติดต่อไม่ได้เช่นกันเดลเดินมาตามอีกคนเขาเลยให้เธอตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อและแนะนำให้มาร่ามาลงแข่งแทนเพราะรายการต้องเริ่มตอนนี้แล้วเอ็มเห็นด้วยเขาสนับสนุนให้เธอลงแข่งมาร่าเลยยอมตกลงและบอกว่าเธอจะทำเพื่อเอ็มนีน่านั่งฟังเพลงอยู่ที่ขอนไม้เจคเลยเดินมาแนะนำตัวและเรียกให้เธอไปถ่ายรายการด้วยกันนีน่าตอบเขาไปว่าเธอมาเล่นเกมไม่ได้มาผูกมิตรเจคเลยเดินหนีไปและเดินกลับมาหาเธออีกทีเพราะนึกได้ว่าเจอขนมที่นีน่าทำตกเอาไว้ซึ่งกฎของรายการห้ามพกอาหารมาด้วยเจคหยิบขนมออกมาโชว์ให้นีน่าดูเธอเลยขอขนมคืนและบอกว่าตัวเองเป็นวีแกนเธอกินได้แค่ขนมอันนี้เท่านั้นเจคเลยกวนตีนกลับไปบอกให้เธอไปหาต้นไม้ใบหญ้าในป่ากินเอาจากนั้นก็ฉีกขนมของเธอออกมากินซะเองเดลอธิบายกติกาเกมแรกให้ฟังเขาให้แบ่งทีมออกเป็น3กลุ่มใครได้เลขเดียวกันให้คู่กันจากนั้นเขาให้ออกไปหาอาหารเจคได้คู่กับเอเลนาโจนซี่คู่กับเอมเบอร์และมาร่าคู่กับนีน่าเดลเล่าต่อว่าในนี้มีพิษจากกัมมันตภาพรังสีอยู่เขาเลยให้ทุกคนสวมสร้อยที่มีแผ่นป้ายกำจัดกัมมันตภาพรังสีเอาไว้เพื่อป้องกันแต่มีแผ่นป้ายแผ่นหนึ่งในนั้นที่ถูกรังสีแล้วและเมื่อสิ้นสุดวันผู้ที่ถือป้ายที่โดนรังสีแล้วต้องตายซึ่งก็คือถูกตัดสิทธิ์ออกจากเกมนั่นเองวิธีทำให้ตัวเองรอดชีวิตคือการให้ป้ายตัวเองกับผู้เล่นคนอื่นแล้วเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปให้ได้ในอโพคาลิปส์โชคชะตาของทุกคนจะเปลี่ยนได้แค่ชั่วพริบตามีทั้งแบคทีเรียคนป่าและพวกคนบ้าอยู่รอบๆตัวทุกคนพวกเขาจะมีเครื่องพลิกผันโชคชะตาจำนวนมากกระจายกระจายอยู่ทั่วบริเวณแข่งขันซึ่งเครื่องนี้คือเครื่องดักจับความเคลื่อนไหวนั่นเองเมื่อมีคนเข้าไปใกล้ๆเสียงหวอน่ารำคาญก็จะดังขึ้นเพื่อทำให้อีกฝ่ายรู้ตำแหน่งว่าอยู่ที่ไหนขณะที่เดลทดสอบไอ้พวกมนุษย์กินคนก็กำลังเดินอยู่ใกล้ๆพอดีเดลนั้นให้ทุกคนมาเจอกันอีกทีตอน 6 โมงเย็นและยังให้ทุกคนทำงานเป็นทีมเพื่อเอาตัวรอดจากนั้นก็สั่งให้นิวมาเก็บมือถือและ PDA หรือคอมพกพาขนาดเล็กของทุกคนไปไว้ที่รถแคมป์นิวเก็บเสร็จก็ขอตัวไปฉี่ต่อเดลเตรียมขับ ATV ออกไปดูผู้แข่งขันมาร่าเดินมาพอดีเขาเลยบอกกับเธอว่าไม่ต้องกังวลเธอเข้มแข็งมากกว่าที่ตัวเองคิดมาร่าเลยมั่นใจมากขึ้นเธอมองหานีน่าเพื่อออกเดินทางพร้อมกันแต่นีน่าก็เดินเข้าป่าไปแล้วมีกล้องหลายตัวซ่อนไว้ในป่าและส่งสัญญาณภาพไปที่รถออกอากาศซึ่งตอนนั้นก็มีภาพนิวกำลังยืนฉี่อยู่ในป่าเช่นกันระหว่างที่เขาฉี่ใกล้เสร็จไอ้คนป่าคนหนึ่งก็กระโจนเข้ามามันใช้มีดเชือดคอเขาจนชักดิ้นชักงออยู่บนพื้นและถลกหนังหัวเขาออกนิวนอนจับคอตัวเองด้วยความเจ็บปวดแล้วไอ้คนป่าก็ลากตัวเขาออกจากมุมกล้องไป ภาพตัดมาที่มาร่าและนีน่า มาร่าถามนีน่าว่าอยากกินปลาหรืออะไรไหมจะได้มุ่งหน้าไปที่นั่น นีน่าบอกว่าเธอเป็นมังสวิรัติมาร่าเลยเล่าให้ฟังว่าเอ็มเลือกเธอเข้ามาในเกมเพราะเป็นมังสวิรัตินั่นแหละเขาอยากเห็นนีน่าฝืนกินตัวอ่อนของแมลงบ้างเพราะรู้ว่าในป่านี้ไม่มีอะไรที่เธอกินได้เท่าไหร่นักภาพตัดมาที่เดลเขาขับรถ ATV มาตรงเครื่องดักจับความเคลื่อนไหวหลังเช็คอุปกรณ์เสร็จก็เตรียมขับรถกลับแต่ ATV ของเขาก็ถูกลูกธนูยิงล้อจนรั่วเขามองหาพวกคนบ้าที่มาทำอะไรแบบนี้จากนั้นลูกธนูอีกหลายดอกก็รัวตามมาเดลวิ่งหนีหลบหลังต้นไม้แต่ก็ถูกขวานเขวี้ยงมาใส่อีกครั้งโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรเลยหยิบมีดพกปาสวนกลับไปที่ไอ้คนป่ามีดปักที่ตัวมันจนเลือดไหลอาบแต่ก็ไม่สะทกสะท้านแล้วไอ้คนป่าอีกตัวก็โผล่มาชกหน้าเดลจนสลบไป เอมเบอร์และโจนซี่ช่วยกันทำหอกที่มีปลายเป็นลูกธนูไว้เพื่อป้องกันตัวทั้งสองเดินป่ากันมาได้3ชั่วโมงแล้วแอมเบอร์เริ่มสังเกตว่าที่ป่าแห่งนี้ไม่มีเสียงสัตว์ป่าหรือเสียงนกร้องเลยซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากๆภาพตัดมาที่เอ็มเขาถ่ายสัมภาษณ์เจคโดยมีเอเลน่าอยู่ข้างๆเอ็มวางแผนให้เอเลน่ายั่วยวนเจคเพื่อจะได้ภาพที่ทั้งสองจูจีกันแต่เจคไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่เขาดูจะเก็บตัวมากกว่าเดิมด้วยซ้ำทำให้เอ็มและเอลิน่ามองหน้ากันอย่างเซ็งๆที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนภาพตัดมาที่คู่ของมาร่ากับนีน่า มาร่าเดินไปเตะเครื่องพลิกผันโชคชะตาจนมีเสียงวอดังขึ้นอย่างมากซึ่งในการ์ดเขียนไว้ว่าเธอติดเชื้อแอนแทรกจากการระเบิดของห้องแลบที่อยู่ใกล้ๆและให้หายาต้านแถวแม่น้ำให้เจอโดยมีเวลา2นาทีทั้งสองเลยวิ่งไปที่ริมน้ำทันทีมาร่าเหลือเวลาอีกเพียง1นาทีเธอเจอสัญญาณธงสีแดงเลยรีบเดินไปหยิบธงที่อยู่กลางแม่น้ำอย่างทุลักทุเล ขณะที่กำลังเอื้อมไปหยิบมาร่าก็พลัดตกลงไปในน้ำทันทีเธอกระเสือกกระสนขึ้นมาจากน้ำจนได้และสามารถหายาต้านไวรัสได้สำเร็จนีน่าก็ดีใจกับเธอเช่นกันภาพตัดมาที่เจคเอ็มส่งสัญญาณให้เอเลน่าลงไปเล่นน้ำเธอถอดเสื้อและปลดชั้นในออกเพื่อยั่วยวนเจคให้มาป้าบด้วยกันแต่เจคกลับหันไปถามเธอว่านี่คิดจะทำบ้าอะไรเอเลน่าเริ่มหงุดหงิดเธอเลยกลับไปใส่เสื้อผ้าและบอกให้เอ็มเคลียร์ทุกอย่างเอาเองเขาเลยบอกกับเจคว่าต้องการทำให้คู่ของเขากลายเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆในรายการซึ่งเจคไม่เห็นด้วยเพราะเขามีครอบครัวและหลานสาวที่รอดูรายการอยู่เอเลน่าเลยบอกให้เอ็มรับผิดชอบเธอทำทุกอย่างให้เขาแล้วแบบฟรีๆแต่เจคงี่เง่าเองเธอต้องการแค่เวลาออกอากาศที่เยอะขึ้นเท่านั้นเลยชวนเอ็มไปป้าบด้วยแต่เอ็มก็ทำท่าทีจะเดินหนีไปอีกคนเขาบอกว่าเธอไม่ใช่สเปคที่ชอบเท่าไหร่นักเอเลน่าดึงตัวเอ็มไว้เธอปลดเข็มขัดเขาออกและเข้าไปอมหนอนน้อยให้ทันทีซึ่งในตอนนั้นคนป่าคนหนึ่งก็กำลังแอบดูทั้งคู่อยู่ นีน่ารู้สึกผิดที่ไม่ได้เข้าไปช่วยมาร่า เธอขอโทษและเปิดใจกับมาร่ามากขึ้น โดยเล่าว่าเธอแค่ต้องการเงินเท่านั้น ไม่ได้อยากให้มาร่าตายหรือถูกไล่ออก มาร่าก็เลยเล่ามุมของเธอให้ฟังว่า เธอแค่ดีใจที่ได้อยู่ต่ออีกวัน เพราะไม่คิดว่าเธอจะผ่านไปได้ และสัญญากับนีน่าว่าจะไม่ให้สร้อยที่ถูกกัมมันตรังสีกับนีน่าเด็ดขาด ทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทกัน ขณะเดินผ่านริมทะเลสาบ มาร่าก็เห็นภาพเอเลน่ากำลังอมหนอนน้อยเอมแฟนของเธออยู่พอดี เธอร้องไห้เสียใจอย่างมาก นีน่าเลยเข้าไปปลอบและบอกว่า เธอก็เพิ่งเจอคนห่วยๆมาเหมือนกัน 6 เดือนก่อนคู่หมั้นของเธอพาสาวอีกคนมาป้าๆบนเตียง ยิ่งไปกว่านั้นยังใช้บัตรเครดิตของเธอสร้างหนี้ก้อนใหญ่อีก นี่เลยเป็นเหตุผลที่เธอต้องชนะเกมนี้ให้ได้ นีน่าชวนมาร่าไปอาบทั้งคู่ด้วยกัน แต่มาร่าไม่ต้องการ เธอจะใช้วิธีอื่นของเธอเอง แอมเบอร์และโจนซี่ได้กลิ่นย่างเนื้ออยู่ใกล้ๆ เลยเดินตามกลิ่นไปดู และได้พบกับแคมป์ไฟของใครบางคนที่กำลังย่างเนื้ออยู่พอดี โจนซี่เสนอให้เอาเนื้อไปกินและแบ่งให้กับคนอื่นๆ แอมเบอร์เลยช่วยเขายกเนื้อออกไป ภาพตัดมาที่เดล เขาโดนจับห้อยหัวแขวนไว้ เมื่อลืมตาขึ้นมาก็เจอกับไอ้คนป่าคนหนึ่ง ที่ถือมีดพกอยู่ทั้งสองมือ และใช้มันแทงเข้ามาที่ร่างของเขา จากนั้นก็หันไปลับมีดได้คมมากขึ้น มาร่าต้องการออกไปจากที่นี่ โดยจะโทรไปหาพวกช่างเทคนิคให้พาเธอไปส่งที่วิลลิง นีน่าเลยบอกว่ากำลังเดินไปผิดทางหรือเปล่า เพราะรถแคมป์กับมือถือไม่ได้ไปทางนั้น แต่นีน่าก็ไม่ฟัง เธอตรงมาที่บ้านหลังหนึ่งแทน เพราะคิดว่าที่นี่น่าจะมีโทรศัพท์ให้ยืมใช้ ทั้งสองเดินเข้าไปในบ้านแต่ก็ไม่เจอใคร มาร่าบอกให้นีน่าไปรอข้างนอกได้ ส่วนตัวเองก็เดินเข้าไปดูในห้องนอน และได้เจอกับภาพถ่ายของครอบครัวที่มีรูปลักษณ์น่ากลัวสยดสยอง มาร่าจึงเรียกนีน่าให้เข้ามาดู ในตอนนั้นหญิงสองคนก็วิ่งเข้ามาในบ้าน หญิงคนหนึ่งกำลังคลอดลูก เธอนอนลงไปบนเตียง และคลอดเด็กออกมาจนสำเร็จ ซึ่งใบหน้าของเด็กที่พวกเธอเห็นก็ดูสยดสยองน่ากลัวเช่นกัน ทั้งคู่แอบแง้มประตูดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หญิงที่อุ้มเด็กไว้ก็หันมาเห็นเธอพอดี ทำให้สองสาวต้องรีบหาทางออกอีกครั้ง จนหนีออกมาจากบ้านได้ โดยนีน่าเป็นคนวิ่งนำและมาร่าวิ่งตามออกไป ทั้งคู่วิ่งกันสุดแรง แต่สุดท้ายมาร่าก็หนีไปไม่รอด เธอถูกคนป่าอีกคนเขวี้ยงขวานมาปักที่หัว และค่อยๆล้มไปทันที ไอ้คนป่าเดินมาหยิบขวานออกจากหัว และก็วิ่งเลยตามนีน่าต่อ นีน่าวิ่งหนีออกมาและบอกกับกล้องให้มาช่วยเธอด้วย แต่ก็ยังไม่มีใครเห็น เธอเลยถอดมันทิ้งไป ไอ้คนป่าเดินตามมาและหยิบสวมไว้ และเดินตามหานีน่าต่อ ในตอนนั้นเธอกำลังซ่อนตัวอยู่หลังท่อนไม้ ซึ่งไอ้คนป่าก็เดินมาอยู่ตรงนั้นพอดี นีน่าหวาดกลัวอย่างมาก โชคดีที่พรรคพวกของมันขับรถเข้ามาพอดี โดยที่หน้ารถมีร่างของมาร่าพาดอยู่ ไอ้คนขับหยิบนิ้วมานั่งแทะเล่น และโยนกระดูกทิ้งมาตรงหน้านีน่า เธอตกใจจนเกือบกรีด โชคดีที่มันเดินไปขึ้นรถและขับออกไปก่อนหน้าริมน้ำ เอเลนาและเอมป้าป้ากันจนเสร็จ เขาขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะไม่อยากมีปัญหากับมาร่า เธอตกลงและบอกว่าจะนั่งอาบแดดอยู่ที่นี่ก่อน เอ็มเดินกลับไป ในตอนนั้นมีไอ้คนป่าคนหนึ่งที่แอบดูทั้งคู่ป้าๆกันและสไลด์หนอนไปด้วยมันดูเอเลน่าอาบแดดต่อและนั่งสไลด์หนอนไม่หยุดเมียของมันเดินมาเจอพอดีเลยตบผัวไปหลายทีด้วยความหึงหวงมันเผลอไปเหยียบเครื่องจับสัญญาณจนเสียงดังไปทั่วแต่เมื่อหาต้นตอเสียงได้ก็กระทืบมันทิ้งทันที เอเลน่าได้ยินเสียงดังจากด้านบนเลยตะโกนเรียกว่าใครอยู่ตรงนั้นเมื่อไม่มีใครตอบเธอเลยเดินไปหยิบกางเกงมาใส่แต่ก็ถูกเมียของไอ้คนป่าวิ่งมาแทงเธอหลายทีจนเธอเสียชีวิตเดลยังถูกจับห้อยหัวอยู่ที่เดิมเขาเห็นศพของนิวถูกจับห้อยหัวและควักไส้ออกมาจากนั้นก็มีรถอีกคันขับเข้ามาพร้อมกับร่างของมาร่าพวกมันช่วยกันยกร่างเธอไปไว้ในกระท่อมคู่ผัวเมียพากันขับรถออกไปไอ้คนป่าคนเดิมที่เคยแทงเขาก็เดินเข้ามาหาเดลเลยฟาดเข้ากลางเป้าและคว้ามีดในมือของมันมาได้เขาแก้มัดลงมาและเข้าไปจัดการกับไอ้คนป่ามันวิ่งตรงไปที่ปืนยาวโชคดีที่เดลเข้าไปคว้าไว้ได้ก่อนเขาใช้ปืนยิงสวนกลับไปกระสุนทะลุกลางอกและส่งมันกระเด็นไกลไปตกในแม่น้ำเขารีบเดินไปหามาร่าแต่เธอก็เสียชีวิตไปแล้วเอ็มกลับมาที่รถเข็มเขาเรียกหานิวแต่ก็ไม่มีใครตอบเลยหันมาเช็คเทปแทนแต่สัญญาณภาพบางจุดเกิดขัดข้องเขาเลยก้มไปดูสัญญาณภาพที่พื้นซึ่งในตอนนั้นคนป่าสองคนก็เดินมาถึงพอดีพวกมันพากันขึ้นรถและขับออกไป เอ็มคิดว่าเป็นนิวเขาพยายามเคาะประตูบอกให้จอดคอรถเชื่อมกับเสาสัญญาณอยู่แต่ก็ไม่มีใครฟังจนสายสัญญาณขาดจากกันเขาเคาะประตูฝั่งคนขับและพบว่าเป็นมนุษย์หน้าตาประหลาดสองตัวที่อยู่ตรงนั้นเอ็มถูกลูกธนูแทงเข้าที่ไหล่ยึดไว้กับรถแล้วร้องออกมาอย่างเจ็บปวดแอมเบอร์เจคและโจนซี่นั่งกินบาร์บีคิวเนื้อกันอย่างอร่อยเขาเห็นซากมนุษย์ถูกเผาอยู่ที่รถแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าเป็น prop ของทีมงานและพูดคุยกันว่าถ้าชนะจะเอาเงินไปทำอะไรบทสนทนาดูราบเรียบเหมือนไม่เคยมีเรื่องร้ายในตอนนั้นเองนีน่าก็วิ่งเข้ามาอย่างหมดแรงเธอบอกให้ทุกคนรีบหนีออกจากที่นี่เพราะมีไอ้พวกคนป่าหลังเขากำลังไล่ตามมามันฆ่ามาร่าไปแล้วและจะฆ่าเราทุกคนด้วยโจนซี่คิดว่านีน่าถูกมาร่าหลอกเพราะเธอเคยเป็นหนึ่งในทีมงานนีน่าเลยบอกว่าไอ้พวกคนป่าหักนิ้วเธอออกมากินต่อหน้าแต่โจนซี่ก็ยังไม่เชื่อและบอกว่านี่เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นเขาจะอยู่ที่นี่เพื่อรับเงินรางวัลเองแอมเบอร์เดินมาที่เนื้อย่างเธอกรี๊ดออกมาทันทีเพราะเห็นรอยสักอยู่บนก้อนเนื้อพวกนั้นมันคือรอยสักประจำตัวของคิมเบอรี่ที่ทุกคนจำได้โจนซี่รีบวิ่งมาดูเขาอ้วกออกมาทันทีทำให้ทุกคนปักใจเชื่อและพากันวิ่งหนีไปทั้งสี่มุ่งหน้าไปที่รถเข็มนีน่าถูกตะปูตำเท้าจนล้มลงเจคเลยเข้ามาช่วยทำแผลและบอกให้เอมเบอร์กับโจนซี่มุ่งหน้าไปก่อนเจคบอกให้เธอถอดผ้าที่ข้อมือออกแต่นีน่าไม่ยอมเพราะมีแผลเป็นตอนที่เธอคิดสั้นเจคเลยบอกว่าเขารู้แล้วว่าเธอมีไม่ต้องปิดบังแล้วนีน่าเลยยอมถอดผ้าออกมาเจคถามเธอว่าทำไปเพราะอะไรนีน่าเล่าว่าแผลนี้เกิดมา6 เดือนกว่าแล้วเธอแค่ไว้ใจคนผิดบ่อยเกินไป แต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วนีน่าและทุกคนมาถึงจุดตั้งรถแคมป์แต่ก็ไม่มีรถอยู่แล้วนีน่าจำได้ว่ามีโรงงานกระดาษอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยแนะนำให้ไปที่นั่นเพื่อหลบภัยและหาโทรศัพท์ณบ้านชายแก่เจ้าของปั๊มในภาคที่1เดลย่องเข้ามาในบ้านและใช้ปืนจ่อหัวไว้มันขอไม่ให้เขายิงและบอกว่ากูเป็นคริสเตียนอย่ายิงกูเลยเดลเลยขอชุดทำแผลพร้อมเข็มและด้ายเพื่อเย็บแผลให้ตัวเองและถามว่ามีระเบิดตรงนั้นไว้ทำไมชายแก่บอกว่าเขาใช้ระเบิดปลาเทราเพื่อให้พวกมันมาอยู่บนผิวน้ำไดนาไมต์ทำให้พวกมันสลบพอลอยน้ำมาจะได้ช้อนขึ้นมาได้ง่ายๆเดลมองไปที่รูปคู่ชายแก่กับเมียเขาชมว่าเธอสวยนะชายแก่มองไปที่รูปและเล่าว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดในชีวิตและบอกกับเดลว่าเขาโชคดีมากที่รอดจากป่านั้นได้มีคนเยอะแยะเข้าไปในป่าแต่ก็ไม่เคยได้กลับมาสักคนเขาเองยังไม่อยากกลับเข้าไปใกล้พวกมันเลยเดลถามชายแก่ว่าพวกมันมีกี่คนและเป็นตัวอะไรกันแน่ชายแก่เล่าว่าพวกมันมีมากกว่าที่เห็นมันมีชีวิตเหมือนกับพวกเราแต่น่าเกลียดกว่าและก็แข็งแกร่งกว่ามากสารเคมีทำให้ร่างกายพวกมันเปลี่ยนแปลงโรงงานทำเยื่อกระดาษที่ปิดไปเกือบ30 ปีก่อนทิ้งไว้แค่ขยะและสารพิษคนส่วนใหญ่เลยย้ายออกไป มีแค่ครอบครัวเดียวที่อยู่ในหุบเขานี้จากนั้นไม่นานเด็กก็ออกมาจากท้องแม่พวกมันเติบโตและมีลูกที่หน้าตาน่าเกลียดมากกว่าตัวเองซะอีกเดี๋ยวถามว่าทำไมถึงยังอยู่ที่นี่ชายแก่เลยพูดความจริงออกมาว่าเขาต้องอยู่ใกล้ๆลูกของเขาและแกฆ่าลูกชายฉันไปจากนั้นก็เข้ามาทำร้ายเดลทันทีเดลเลยเอื้อมไปหยิบไดนาไมต์เขาจุดไฟและใส่ไว้ที่เสื้อของชายแก่จากนั้นก็กระโดดหนีออกมาจากบ้านชายแก่เดินตามมาพร้อมปืนเตรียมยิงมาที่เดลแต่ระเบิดก็ทำงานซะก่อนทำให้ร่างของชายแก่กระเด็นไปทั่วเจคและทุกคนวิ่งหนีมาได้สักพักก็ได้ยินเสียงร้องลั่นของชายหญิงอยู่ในป่าซึ่งกำลังป้าๆกันอยู่เจคเห็นตัวผู้หญิงใส่เสื้อผ้าของเอเลน่าไว้เขาคิดว่าเป็นเธอเลยรีบออกไปช่วยแต่จริงๆแล้วคนป่าตัวเมียลอกหนังหัวเธอมาสวมไว้และเอาเสื้อผ้าของเธอมาใส่แทนเมื่อพวกมันเห็นเข้าก็ลุกขึ้นมาสู้กันทันทีโจนซี่ถูกฟันเข้าที่แขนส่วนนีน่าวิ่งหนีตกลงไปในหลุมกับดักเจคจับตัวผัวฟาดกับหินจนมันสลบไปแล้วรีบพากันวิ่งหนีตัวผู้หญิงตะโกนอย่างโกรธแค้นที่ไปทำผัวของมันคนป่าผู้ชายลุกขึ้นจับคอเข้าที่และวิ่งใส่พวกเขาทันทีสองผัวเมียวิ่งมาที่ถนนเพื่อนของมันขับรถมารับพอดีเลยพากันขึ้นรถไปเจคบอกให้แอมเบอร์และโจนซี่รีบไปที่โรงงานเขาจะไปหานีน่าเองเจควิ่งย้อนกลับมาจนเจอเธอตกอยู่ในหลุมเขาช่วยดึงเธอขึ้นมาจนได้แต่ก็ทำให้ไหล่ของเขาหลุดเลยบอกให้นีน่าช่วยดึงและบิดมันกลับเข้าที่ให้หน่อยเสียงรถของคนป่าขับใกล้เข้ามาเรื่อยๆทั้งคู่รีบพากันวิ่งหนีไปจนสุดผาซึ่งมีน้ำอยู่ด้านล่างตัวผู้หญิงวิ่งตามมาทันเลยใช้ปืนยิงใส่เจคจับมือนีน่าและพากันกระโดดลงน้ำทันทีเดลหยิบไดนาไมต์มาติดกับลูกธนูเตรียมยิงใส่พวกคนป่าเขาพลางตัวเหมือนกับทหารอีกครั้งเพื่อเตรียมแก้แค้นและช่วยทุกคนไว้ เอมเบอร์พาโจนซี่วิ่งหนีโดยมีพวกคนป่าพร้อมธนูวิ่งไล่ล่าขณะกำลังวิ่งหนีโจนซี่ก็ดันไปเหยียบกับดักเข้าและถูกเชือกมัดเท้าห้อยหัวอยู่กลางอากาศแอมเบอร์รีบเข้าไปช่วยแต่โจนซี่บอกให้เธอหนีไปซะเธอเลยบอกว่าจะไม่ทิ้งเขาไว้คนเดียวแน่แอมเบอร์เห็นขวานตกอยู่ใกล้ๆเลยเอื้อมไปหยิบแต่ก็ถูกกับดักอีกเส้นมัดขาเธอขึ้นไปเช่นกันคนป่าสองคนวิ่งตามมาเจอทั้งคู่พอดีไอตัวเด็กดูดีใจเหมือนได้ของเล่นคนป่าอีกคนเลยยื่นธนูส่งให้ลองยิงโจนซี่บอกกับเอมเบอร์ว่าเขากลัวเธอเลยให้ข่าวมาที่เธอและสัญญาว่าจะพาออกจากที่นี่โจนซี่กำลังพูดบางอย่างกลับไปแต่ก็ถูกลูกธนูยิงปากเข้าที่ตาทะลุไปถึงตาของเอมเบอร์พร้อมๆกันเจคมาถึงโรงงานร้างสารเคมีสีเขียวยังถูกวางตั้งอยู่ทั่ว บางส่วนก็ไหลป่าปนไปตามลำธารทั้งคู่เดินสำรวจห้องต่างๆเพื่อหาวิทยุสื่อสารแต่กลับพบโครงกระดูกหญิงคนหนึ่งนั่งตายอยู่ในนั้นเสียงรถคันหนึ่งถูกขับเข้ามานีน่าหวาดกลัวและพยายามจะหนีออกไปเจคเลยห้ามไว้และบอกให้รอทุกคนก่อนเขาพาเธอลงมาดูลานเก็บรถและเห็นรถแคมป์จอดอยู่เสียงตะโกนขอความช่วยเหลือดังอยู่ในรถเจคและนีน่าเลยพากันวิ่งหาเจควิ่งขึ้นไปบนรถเขาไม่พบใครในนั้นนอกจากคลิปวิดีโอที่กำลังถ่ายทอดสดให้เห็นว่าเอ็มกำลังร้องขอชีวิตก่อนจะถูกตัดหัวออกมาจนกระเด็นมาที่หน้ากล้องเจครีบตะโกนบอกนีน่าว่าเป็นกับดักแต่ก็ไม่ทันแล้วคนป่าชายขึ้นมาบนรถเขาถูกจับมัดและพากลับไป เจคถูกจับมัดไว้ส่วนศพของเอมก็ถูกเมียคนป่าหั่นชิ้นส่วนอยู่บนโต๊ะคนป่าชายเดินมาหาเจคและตัดจูเขาโอจากนั้นก็เอาไปให้เมียกินนีน่าถูกจับขังไว้ในกรงลูกชายของพวกมันที่เป็นคนยิงโจนซี่ก็ถือกล้องมาทำท่าถ่ายเธอส่วนผู้หญิงอีกคนก็หยิบปืนมาจ่อหน้าเธอและทำท่าลั่นไกโชคดีที่ไม่มีกระสุนนีน่าตกใจทำให้คนป่าหัวเราะชอบใจเธอเลยด่าไปว่า fuck you man เท่านั้นแหละก็โดนด้ามปืนทุบจนสลบไป นีน่าตื่นมาอีกทีก็พบว่าถูกจับมัดไว้ด้วยลวดหนามให้นั่งอยู่ด้วยกันตรงโต๊ะกินข้าวเมียคนป่านำซุปที่ทำจากเนื้อของเอมมาวางและจับมือสวดมนต์พร้อมกันนีน่าถึงกับต้องถามว่าพวกมึงเป็นตัวห่าอะไรกันเนี่ยแต่ก็ไม่มีใครสนใจไอตัวลูกชายดูจะชอบนีน่าอยู่ไม่น้อยเธอได้มานั่งร่วมโต๊ะและมีอาหารเสริมให้กินด้วยกันตัวลูกชายหยิบเนื้อมาป้อนให้นีน่าเลยอวยพรให้ติดคอตายกันทั้งบ้านไอตัวลูกชายเลยเริ่มโกรธจับเนื้อยัดใส่ปากเธอทันทีทำให้นีน่าถึงกับอ้วกออกมา เดลแอบย่องเข้ามาตามท่อระบายน้ำเขามาถึงห้องที่ใช้บดเนื้อซึ่งเมียคนป่ากำลังโยนลำไส้และก็เนื้อส่วนต่างๆเข้าไปด้านในเมื่อทำงานเสร็จก็กลับไปที่โต๊ะอาหารอีกครั้งเดลเดินเข้ามาเกือบถึงด้านในเสียงวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้นซะก่อนเขารีบเข้าไปปิดเจคเลยตะโกนเรียกให้คนมาช่วยส่วนในพวกคนป่าก็รีบวิ่งไปหยิบอาวุธและวิ่งค้นหาทั่วโรงงานเดลล่อตัวลูกพวกมันมาที่ลานเก็บรถจากนั้นก็ใช้ลูกดอกไดนาไมต์ยิงใส่ตัวลูกชายทันทีพวกมันพยายามช่วยกันดึงลูกธนูออกแต่ก็โดนระเบิดอันเละไปซะก่อนเดลเข้ามาช่วยนีน่าและบอกให้เธอรีบหนีออกไปตามทางจากนั้นก็ค่อยไปช่วยแก้มันให้เจคเขาบอกให้เจครีบไปหานีน่าให้เจอและช่วยเธอออกไป คนป่าชายเข้ามาเจอพอดีมันยิงธนูใส่เขาสองดอกแต่ก็ไม่สามารถล้มเดลได้เมียของมันเลยเข้ามาช่วยเธอเหวี่ยงตุ้มเหล็กลวดหนามใส่คอเดลแล้วรัดมันไว้จนเขาหายใจไม่ออกและเสียชีวิตลงทันทีสองผัวเมียรู้ว่าลูกๆถูกระเบิดจนร่างกระจุยเหลือแค่เศษเสื้อผ้าพวกมันโกรธมากรีบวิ่งไปตามล่าเจคกับนีน่าทันทีเจควิ่งมาที่ห้องเนื้อบดสองผัวเมียตามมาเจอพอดีพวกมันเปิดเครื่องบดให้ทำงานและพยายามยัดเจคเข้าไปในนั้นนีน่าเข้าไปจัดการเมียและกระโดดเข้ามาช่วยเจคเธอขี่คอคนป่าชายเอาไว้และกัดเนื้อที่คอมันจนขาดเจคได้โอกาสและใช้ขวานฟาดร่างมันเข้าไปที่เครื่องบดร่างของมันถูกบดอาดไปเกือบครึ่งเมียของมันรีบวิ่งเข้ามาช่วยมาใช้ขวานฟาดเจคจนล้มลงและเข้าไปดึงร่างผัวออกมา จากนั้นก็ทำท่าจะใช้ขวานฟันมาที่เจคนีน่าเลยเปิดเครื่องยนต์ลูกตุ้มแรงเหวี่ยงพาลูกตุ้มฟาดใส่คู่ผัวเมียทันทีร่างของพวกมันทั้งคู่เลยกระเด็นไปที่เครื่องบดทำให้พวกมันจบชีวิตไปทั้งคู่เจคและนีน่าพากันขับรถออกมาจากป่าส่วนสารเคมีที่ทำให้มนุษย์กลายพันธุ์ก็ยังไหลลงธารน้ำอยู่ตลอดเวลาซึ่งคนที่ตักน้ำไว้ใช้ก็คือคนป่าอีกกลุ่มที่ไม่ต่างจากพวกมันนั่นเองก็จบไปแล้วครับสำหรับ Wrong Turn ภาค 2 ฉากเชือดสุดโหดไม่แพ้หนังเรื่องไหนจริงๆเอาเป็นว่าใครชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกคนที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ